ณ ศูนย์อบรมเยาวชนเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส ได้จัดให้มีพิธีฉลองพระใหม่จำนวน 10 รูป ในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช 2564 ค่ะ โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระเถระในพื้นที่มาร่วมประกอบพิธีจำนวน 3 รูป ประกอบด้วยพระครูพิพัฒนบุญเขต เจ้าคณะอำเภอเมืองนราธิวาส พระครูไพโรจน์ธรรมานุกุล เจ้าคณะตำบลลำพู และพระครูปัญญาภิรมย์ เจ้าคณะตำบลบางนาค นอกจากนี้ยังมีคณะกัลยาณมิตรในพื้นที่มาร่วมพิธีกรรมในครั้งนี้ด้วยค่ะ โดยหลังจากนี้พระธรรมทายาททุกรูปนะคะ ก็จะได้รับการฝึกฝนอบรมตนเอง ไม่ว่าจะเป็นภาคทฤษฎี ภาคปฏิบัติ ฝึกความเป็นผู้นำที่มีวินัยเคารพอดทน รู้จักบริหารเวลา รู้จักปรับตัวให้อยู่กับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข รวมถึงให้เป็นผู้ที่รักในการให้ทาน รักษาศีล รักการปฏิบัติธรรม ซึ่งกิจวัตรเหล่านี้นะคะ เป็นสิ่งที่ต้องทำและควรทำ เพื่อฝึกให้เป็นผู้ที่มีความบริสุทธิ์ทั้งกายวาจาและใจ ซึ่งนับว่าเป็นโครงการที่ปลูกฝังให้ชายไทยรุ่นใหม่ๆนะคะ มีความเป็นผู้นำ มีความรู้ที่จะคอยค้ำจุนพระพุทธศาสนาในอนาคตให้เจริญยั่งยืนสืบต่อไปค่ะ